แม่มาแนะนำเป็นผ้าฝ้ายใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นผ้าฝ้ายเสื้อมัดย้อมนะคะ
มัดย้อมแต่ได้เป็นสองสีเผื่อว่าใครที่แบบ
ค่ะครามกับเปลือกตองแพงค่ะ
เปลือกตองแพรเหรอคะเผื่อบางคนบอกว่าไม่อยากได้สีครามก็อยากได้
ร้อนแล้วใช่ไหมร้อนมากใช่ไหมร้อนร้อนร้อนอันนี้คือใส่แล้ว
อ่ะ
ไม่ร้อนนะคะเป็นฝ้ายเส้นเล็กค่ะฝ้ายเส้นเล็กค่ะ
ไม่ได้หนานะแต่ก็ไม่ได้บางแบบว่าจนถึงขั้นแบบ
มัดย้อมทั้ง ค่ะมัดย้อม
ดูโป๊ดูอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เป็นฝ้ายเส้นเล็กค่ะ
แบบมือนี่คือเราเอาแสงสะท้อนเข้าไปด้วยก็คือไม่ได้เห็นนะ
ค่ะ แล้วก็เบื่อแล้วใช่ไหม
มีลูกเล่น อ้าว
เบื่อแล้วใช่ไหมซื้อสินค้าแพงอันนี้เรามาในราคาซื้อได้หยิบได้ใช้ได้
อ่า นี่เลยหยิบแล้วพรีเซนเตอร์
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ใส่ได้ทั้งผ้าถุงและกางเก
เห็นไหมใส่กับกางเกงยีนทรงกระบอกอ่ะ
งก็ใส่ได้นะคะ ถ้าเป็น ใส่กับผ้าถุงก็ได้นะคะนี่
ว้าว
นะคะเสื้อมัดย้อมของเราค่ะ
จัดโปรด้วยไหมคะวันนี้เท่าไหร่ตัวละเท่าไหร่คะแม่
มีค่ะ ออกเมืองทองนะคะ650วันนี้450
ไปเมืองทอง650 บาท
ค่ะ
บวกไปไม่เยอะนะแต่วันนี้ก็ยังใจดีลดให้อีกเหลือ450เหรอคะแม่
ค่ะ
ใส่ดีใส่สบาย
เป็นงานมัดย้อม
ด้านหลังนี่คืออยากได้ด้วยละ มัดโบ ใส่ไปปล่อยใส่กับไปเที่ยวทะเล
ค่ะนี่ไงคะ
คือแบบว่าคนต่างชาติหรือว่าแบบว่าต่างจังหวัดอื่นๆก็ชอบ
เบื่อ ตอนกลางวันเบื่อจะใส่แขนยาวตอนเย็นอยากใส่แขนสั้นก็ได้นะคะนี่ค่ะ
ร้อนไหมตัวเอง ถ้าพูดถึงอากาศบ้านเราอ่ะมันร้อนอยู่แล้วแต่มีเสื้อผ้าไหนที่ใส่แล้วไม่ดูหงุดหงิดไม่ดูอึดอัดนะแม่เนาะนี่ก็ยกเป็นอีกหนึ่งรายการสินค้าที่ดี
ฟรีไซส์
มีตัวอื่นมาแนะนำอีกไหมคะผ้าถุงเดี๋ยวแนะนำได้เลยผ้าถุงของเราเป็น
เป็นผ้าถุงเย็บสำเร็จรูปค่ะ
อ๋อสำเร็จแล้ว
พร้อมใส่ได้เลย
กี่เม็ดคะรุ่นนี้ค่ะ
2 เมตร
ใช้ผ้า2 เม็ดนะคะลายเป็น
นี่เป็นลายจุดค่ะแต่เรามัดหมี่
มีมัดหมี่สลับ
เป็นประดู่กับคราม
อ๋อประดู่กับครามแล้วก็เพิ่มลูกเล่น
กับเส้นเยอะ ค่ะ
นี่คือใส่เป็นด้านบนใช่ไหมคะแม่นี่คือเป็นชั้น
ค่ะอันนี้เป็นด้านบน
อ๋อ ก็คือเพิ่มลูกเล่นให้เป็นสีโทนแล้วก็เข้ากับตัวลวดลายผืนละเท่าไหร่คะสำเร็จ
1,800ค่ะวันนี้ขาย1,550
ไปเมืองทอง1,800มานี่เหลือ 1,550ใครสนใจนี่เลยนะคะใส่คู่กันก็ได้อย่างที่บอกนี่เลยใส่คู่กันสีนะคะก็สวยงามเช่นเดียวกันฝากช่องทางการติดต่อของร้านหน่อยค่ะ
1,550 ค่ะฝาก ฝ้ายร่มเกล้าสกลนครนะคะ
นี่เลย
ค่ะชื่อเฟซนะคะเบอร์โทร 0857534670 หรือ add ไลน์ก็เบอร์ 0857534670 ค่ะ
โทรมาได้เลยใครที่ชอบราคาพิเศษนะคะอยากจะจองวันนี้อยากได้ราคาดีๆต้องรีบนะคะเพราะว่าวันนี้วันเดียวเที่ยงคืนไปปุ๊บแม่ตัดสายแล้วนะแม่คิดว่าเป็นมิจฉาชีพนะแม่ไม่รับออเดอร์แล้วนะคะ
โทรมาได้เลยนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปเจอกันใหม่ที่เมืองทองขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็นางแบบของเราด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะต่อมาเลยค่ะผู้ประกอบการของเราอีกหนึ่งร้าน
ค่ะ
สวัสดี